พี่น้องคะมาดูหอยกันนะคะมื้อนี้สิอ่อมหอยจ้า อันนี้เป็นหอยลายค่ะ ต่อยก้นเรียบร้อยนะคะ อ่ามาเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะอ่อมบักหอยค่ะ อ่อมหอยคอยอ้าย บักหอยก็อึดแหน่จักหน่อยพี่น้อง ค่ะ ว่าเราสิใส่อิหยังแหน่นะคะมื้อนี้ มีแต่หน่วยเป็นตาจูบคือหยังนี่พี่น้อง จูบเล็กๆ จูบเล็กๆค่ะพี่น้อง <coughs> มีแต่หอยลายค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเบิ่งกันมาเบิ่งหอยพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ อ่าตอนนี้ค่ะเอาใส่ในอัน หม้อเรียบร้อยนะคะ เป็นที่เรียบร้อย หอยลายค่ะ ต่อยก้น ค่ะ มันจั่งต่อยก้นนี่เพื่อหยังวะติพี่น้อง เพื่อมันสิจูบง่ายดูดง่ายนั่นนะค่ะ อืมเวลาเราบัดยามมันเข้าเข้าพริกเข้าเกลือนะค่ะ น้ำนัวมันเนาะเราก็จั่งสิได้ดูด จูดเข้า อืมพี่น้องขาพี่น้องขาดูหอยค่ะ ความงามของหอยนะคะมื้อนี้หอยบ่ใหญ่ค่ะ หอยลาย พันธุ์ลายพันธุ์หอยลายนี่มันจะเป็นหอยหน่วยน้อยๆค่ะ พี่น้องขาพอดีคำเนาะพอดีดูดแซ่บค่ะ จุ๊บบาดเดียวหลุนๆเลยค่ะ พี่น้องขา อ่า เป็นที่เรียบร้อยนะคะต่อยหอยต่อยหอยโอ้ยแต่อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องได้หยังกินเนาะมาเด้อมากินหอยนำปุ๋ยค่ะมื้อนี้หอยมีแต่ตัวงามๆโตพอดีคำค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะส่วนทางนี้ค่ะยองยานางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาน้ำนัวมันใส่เนาะอ่าเดี๋ยวปุ๋ยก็สิเอาน้ำนัวใส่ในหอยนี่นะคะ เดี๋ยวเอาใบมันออกก่อนค่ะ อันนี้ยองเอาเนาะบ่ได้เอาหลายค่ะ เอาเอาให้มันพอให้มัน พอสีนัวๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวหาแนวมาตองออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่ะ นี่ค่ะเฮากะใส่กระซ้อนนะคะ วางไว้ เพื่อว่าเราจะกรองเอ่อ น้ำยานางนะพี่น้องเนาะ อืมตองตองค่ะพี่น้อง อืม เฮากะ เขย่าเขย่านะคะ ใส่กระซ้อนค่ะพี่น้องตอง น้ำหลายแล้วพี่น้อง อืม เฮาก็เบิ่งกะปริมาณค่ะส่ำนี้พอบ่ อืม พอดีแล้วค่ะ พอดีแล้ว เดี๋ยวเราก็สิเอาไปข้าง เอาไปข้าง เอาหม้อไปข้างไฟนะพี่น้องนะ ตอนนี้ปุ๋ยกำลังเดินไปค่ะพี่น้องค่ะ อืม โอ้ ไฟแดงๆเลยพี่น้อง ตอนนี้เอาข้าง เดี๋ยวก็หาฝาหม้อมาปิดไปซะก่อนเนาะค่ะ ให้มันเดือด เดี๋ยวเราจั่งเอาผักเอาเครื่องปรุงอิหยังใส่จั่งซี้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังปิดบักพริกใส่ค่ะ เป็นบักพริกแห้งค่ะพี่น้อง บักพริกดิบบ่มีค่ะ มันบ่ทันได้สุกแหม นี่ค่ะบักพริกแบบนี้ เก็บไว้อย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ เน้นๆนะคะ ใส่หลายเผ็ดแรงค่ะ ใส่น้อยก็เผ็ดน้อย แล้วแต่ผู้มักค่ะ ครอบครัวปุ๋ยกินเผ็ดกินเค็มแหน่อยู่เดะพี่น้อง อันนี้เราก็ทำ กำลังตำพริกเนาะ เดี๋ยวก็ใส่พริกปลาแดกเจียวเกลือใส่ เตรียมไว้ท่าใส่หอยที่กำลังค้างไว้อยู่นะพี่น้องเด้อ บ่มักแหลกแรงค่ะพี่น้อง ส่ำหนึ่งส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อืม เดี๋ยวเราก็สิตักออกใส่ถ้วยไว้ ตักออกแล้วค่ะ อื้อฮือ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลานี่ ใส่ปลาแดก ปลาแดก เอาคือใส่หลายส่วนแต่บัดนี้ ใส่ชูรสด้วยค่ะบัดนี้ หาชูรสก่อน ชูรสอยู่ไสเนาะ ใส่ชูรสจ้า คนเข้าไป ใส่อีกนิดนึง สิ่งที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะมี ข้าวคั่วค่ะพี่น้องค่ะ เอา ข้าวคั่วก็เตรียมไว้อยู่ค่ะ มี มีผักนะคะ ผักชี งามๆค่ะ ปลูกเองค่ะ ผักบัวผักซี่เนาะ ผักบัวเราก็หั่นก่อน ค่ะ ก็จะหั่นเรียบร้อยนะคะ ว่าหั่นตะกี้นี้ ก็เฮ็ดที่ตอนใหญ่ๆนิดจักหน่อยค่ะ แบบ ใส่แกงเนาะ อ่อม ใส่แกงใส่อ่อมแล้วก็ผักค่ะ อันนี้จะเป็น ดอกแคนะคะ ดอกแค เอาไว้ใส่ค่ะ ดอกแคขาวค่ะ อยู่ริมรั้วนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวนี้จะเป็นถาดผักค่ะ มันเดือดๆแล้วจึงใส่นะคะ นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่ตักใส่นี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย แบบปุ๋ยออมแบบอันใส่ข้าวคั่วนะค่ะ เดือดแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเอา อือหือ น่ากินจังเลย ลำดับต่อไปค่ะ เอาเครื่องปรุงลงค่ะพี่น้อง พร้อมกับข้าวคั่วนี่แหละเนาะ เอาข้าวคั่วเครื่องปรุงลงแล้วท่าอีกจักคราวหนึ่งค่ะ ให้กะว่าข้าวคั่วมันสุกแล้วก็จั่งสิเอาผักลงตบท้ายนะพี่น้อง พี่น้องคะเดือดเดือดค่ะเดือดเดือด อันดับต่อไปนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะเอาผักค่ะผัก ลงนะคะพี่น้อง อืม โอ้ มือหนึ่งคาถือกล่องอยู่ค่ะ อื้อฮือ น่ากินมากค่ะพี่น้องขา อืม อื้อฮือ พี่น้องขา พี่น้องขา เห็นบ่ค่ะ อายทวนๆอยู่ โอ้ เป็นตาแซ่บดีบาดนี้ อื้อฮือ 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 เบิ่งพี่น้อง สิตักให้เบิ่ง พู้นน่ะ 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 พี่น้องขา พี่น้องขา อุ๊ย น่ากินค่ะ น่ากิน อืม ค่ะ อีกจักหน่อยค่ะ กะว่า อืม ได้การแล้ว พี่น้องได้การแล้ว เดี๋ยวเราก็สิปรุงหม้อเนาะค่ะเนาะ ปรุงหม้อแล้วตักใส่ถ้วยค่ะ พร้อมสำหรับการกินมื้อนี้ค่ะ เมนูอ่อมหอยคอยอ้ายค่ะ นี่จ้าปรุงแล้วใหม่ๆ อาย อันน้ำขอบมันนั่นบ่แม่นดำญ้อนหยังเดะพี่น้อง อันคราบน้ำยะนางอะนะค่ะ อื้อฮือ อื้อฮือ น่ากินจังค่ะ น่ากินจัง อุ้ย พี่น้องคะ พี่น้องคะ อุ้ย อ่อมหอยบ้านเราค่ะ กินแบบบ้านๆค่ะ วิถีชีวิตเนาะ เดี๋ยวปุ๋ยก็สิตักใส่ อืม ตักใส่ถ้วยนะคะ อายยังทวนๆอยู่พี่น้อง อืม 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 พี่น้องคะ มาเด้อ มาเด้อ อืม หอยลายค่ะพี่น้อง เลี้ยงเองกินเองค่ะ พันธุ์หอยหน่อยเนาะ อืม เดี๋ยวก็สิ อืม เทเบิดหม้อเลยพี่น้อง อื้อฮือ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมล่ะคะ โอ้ พี่น้อง มีผักประปรายนะคะ เรียบร้อยจ้า เมนูอ่อมหอยค่ะ มากินกันเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ